Eyes in the sky, gazing far.
สายก่อน
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม MN Caster ครับเกมที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้คือเกม Minecraft แล้วผมก็อยู่กับ
แค่สมาสไตล์ไม่ต้องชีวิตต้องดูแค่สมัย
มาผมก็ลืมกดอัดไปนะครับ แล้วเสียงบ้านก็ดังนะ
ก็บอกค่อยถ่าย ก็บอกค่อยถ่าย
ถ่ายไปเลย เดี๋ยวเพื่อผู้ชมไว้
คนก็ยิ่งเหมือนเครื่องค้าง
มาอู้ เราก็ตกแต่งบ้านเยอะนะครับ
เออ
โอ้ยโอ้ย
นึกซะว่าเครื่องค้างอ่ะ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เอา
ไม่น่ารอดว่ะ
เป็นหนักไหมนะมึง
ต้องหยุดหายใจกัน ฮึบ
กั้นหายใจกินน้ำแล้วกั้นหายใจดิ ได้แคทเกมสะดวก
โอเค โอ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรมันกรือกรือเหมือนใครคาบอะไรเลยวะ โอเค เราก็จะแคสไปทั้งนี้นะครับ แค่สบายเป็นอะไรก็ไม่เลย
แค่สมัยสะอึกครับ แต่สมัยสไตล์เลยชีวิตเรื่องโดแค่สมัยครับผม
ตายตายตายมึง
นะ ยังรอดยังรอด
โอ้ชีวิต ยังก้าวได้ต่อครับ ทำไมเสียงซอมบี้วะ
ฮะ
อ๋อเฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่นั่นน่ะ ถามทำไมมีเสียงซอมบี้วะมึงบอกเฮ้อ ลบสิ
โอ้โหต้องกู้เลื่อนรถเยอะเลย
หยาบหยาบ no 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 ไม่ดีไม่ดี
พอจะแคทเดอะโคมาบอกเดี๋ยวขอแคทก่อน ไม่ฟังเลย
ยังไม่ให้เดี๋ยวค่อย <laughs> เราก็จะแคสไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวค่อยตัด
เดี๋ยวเขาปักถอนรอบๆบ้านกัน
โอเค
จะได้ดูอาณาเขตว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ละบ้าน
มึงดูอาณาเขตบ้านให้ดีเดี๋ยวจะแบบ
ขอดูเวลาหน่อยนะครับ แค่3 นาทีได้อยู่ อาณาเขต
ทำไมผมไม่ต้องดูเลย
ต้องดูไว้ก่อนดิต้องตัดเดี๋ยวมันตัดเองเดี๋ยวจะยุ่ง
ก็ของเขาแบบไอ้นี่ครับของ MM Cutter คือแบบยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็ต้องรอไปก่อน
ยังของเน่าๆอยู่
โอเค ใช้แก้ขัดน้ำมันนั้นน่ะ
แก้ขัด
อย่างนี้ได้ไหม
อะไรได้วะ
ไม่ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวจะติดด้านบนดึกเดี๋ยวขอติดด้านบนหน่อย
แต่บ้านเรา
เหลือเยอะ
ตอนนี้ได้ป่ะ
ได้บ้านใต้น้ำไม่เคยเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
โอ้ยสะอึกอย่างเดียวกูอ่ะ
บ้านเราแม่งอินดี้จริง
เออแน่ แน่ ติดทุกที่เดี๋ยวไม้กูก็หมด
ติดทุกที่ด้วย แคทคู่แคทคู่
แต่แคสมาก็จะไปแคทเดียวอีกแล้ว
ฮะ แต่ส่วนมากผมชอบแคทคู่มากกว่า
แคทเดียวจะเป็นสิ่งที่ เงียบโอเค
โดยส่วนตัวนะชอบแคทคู่มากกว่า
โอ๊ย แล้วเราจะหายจะอึก
โอเค ทำเรื่อยกินน้ำกั้นหายใจไง
เดี๋ยวใครกินเดี๋ยวใครกินตอนนี้น้ำมันอยู่ในตู้เย็น
เขาว่านะ จำได้ว่ากินน้ำแล้วกั้นหายใจ
แปะ
โอเคทำเรื่อยแค่เยอะแต่ เออ
พอไหมแค่เนี้ย
อะไรพอ
ปากท็อตเนี่ย
อะไรพอไม่พอปักไปเรื่อยๆเลยแล้วแต่ ขออภัยสำหรับเสียงที่บ้านด้วยนะครับ
ปักจน
นะ
พอแค่นี้แหละ บูชาอันหนึ่งพอละ อาหารจะหมดแล้วอ่ะ
ดำน้ำแม่ง
ของก็ตกด้วยนะ
ตกดิก็มาตายที่บ้านเนี่ย
หาใกล้ๆบ้านนี่แหละ
มันไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีไง
หาแกะแค่หาแกะยังไม่มีเลย
ไม่ใช่เปิดเจอพิกซอมบี้ขึ้นมา
อันนั้นงานหยาบ
ดีที่ drop เนื้อไก่มาให้กู
อืม เออ
ช่วยได้หน่อย
อ้อยอ้อยอ้อยไปตัดอ้อยก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่มันหินอะไรเนี่ย
หินดีหรือเปล่า
ต้องตัดไปให้ดู
แล้วก็
หินตะไคร่น้ำ
น่า อ้าวอ้าว
เอาไปทำ
ฮึก
ต้องเข้าใจว่าเครื่องมันค้าง
เครื่องค้างหรือเสียงคน
เครื่องมันค้างกันมันค้าง ตอนนี้ก็จะเห็นแค่สมายเดินวนวน
ผมก็ไม่มีอะไรมากครับเอ็น เอ้ยจะมืดแล้ว
กราฟอยู่เนี่ยใส่เกียร์มารีเทิร์นอยู่
จะตายยัง
ไกลแล้ว
ปล่อยให้อาหารมันหมดไปเลย เพราะไงก็ไม่ตายดิหมดอะไรเนี่ย hardcore เปล่า
เออไม่หาไม่หา
เออไงก็ไม่ตายอ่ะ กูเลยก็ไม่ตาย
เป็นไงบ้างสว่างไหม
สว่างสว่างอยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ในยามฉุกเฉิน
เราจะขยายอาณาเขตแต่บ้านนี้มืดเลย แกทำเบอร์ได้แกเงียบแปร แท้
ไม่ช่วยแหน่มันไม่เคยฟัง
แน่ บ้านเรา
ว่าจัดเกมแถวนั้นแต่เมืองเสือกอัดเกมนี้นอน
อืมใช่
ป่ะ เสร็จยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สักนิด
บ้าใจสว่างจริงใช่ไหม แน่
เฮ้ยนนนนนขอทอดอีกหน่อยดิอย่าไปปักที่บ้านเยอะ
เหลือเยอะไอ้หนู
พอพอ มันจะเกะกะไป เราเอาแค่พอ ใช้ได้พอ คือทอสมึงเอาไปทำอะไรหมดเนี่ย
ก็ปากไงเราบ้าน
เออไม่ใช่ทอสอะโคอะเอาไปทำอะไรหมด
ทำท็อตนี่แหละ
โคตรเปลืองเลย
คมเนี่ย
ไปทำกล่องยัง
ก็ทำหน่อยอะกล่อง
กล่องนะไหนกล่องอะ
ไอ้กล่องเก็บของอะ
เออ อย่าทำเองไม่ต้องอะ
มีไม้ก็โอ้โห
หมาเยอะป่ะหลบดิหลบดิหลบหลบหลบ
เยอะเยอะเยอะ
หมายถึง
มี 2 แพ็ค
ให้ หลบ ให้หลบ หน่อย
เดี๋ยวมี2 แพ็คป่ะหนึ่ง
2 แพ็คเลยนะ
โอเค
เราเตรียมตัวหาที่จบคลิปได้เลย
เอาป่ะ โอเค
เฮ้ย
อ่ะโทษโทษโทษ
ใจเย็นดิวะ เตรียมตัวหาที่จบคลิปก่อน
เอ้า
นี่ วางชั้น
เอออย่างเงี้ยแหละสวย
ไม่สวยมันเกะกะไปอย่างเงี้ย มาหาที่จบคลิปก่อนไปจบข้างบนกันตอนมืดๆเนี่ย ขึ้นมา
ขึ้นก็ขึ้นยากจริงๆเลยเอ้ยลื่นแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะครับ ไปครับ